ความต้องการน้ำมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกปีตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีประชากรประมาณ หกสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านคน และในอีก สิบ ปีต่อจากนั้นจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านคน เทือกเขาบรรทัดที่ภาคใต้เป็นป่าต้นน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของสองสามพื้นที่ลุ่มน้ำใหญ่ แต่ปัจจุบันเมื่อมีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อปลูกพืชยางพารา ปาล์ม และอื่นๆอยู่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อมีภัยธรรมชาติจึงขาดพื้นที่ป่าในการทำหน้าที่ซับน้ำ ย่อมส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ตรัง และนครศรีธรรมราชอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่เป็นฤดูกาลหรือนอกฤดูกาล
กรมทรัพยากรน้ำนะคะมามาทำฝายชะลอน้ำทำให้นักเรียนเราได้มีกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ คือเพื่อชุมชนและสาธารณประโยชน์นะคะพานักเรียนมาจำนวน สามสิบ คนนะคะวันนี้
ช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา กรมทรัพยากรน้ำได้จัดเก็บข้อมูลในทุกด้าน พร้อมกับการจัดเวทีการมีส่วนร่วมกับประชาชนสมาชิกลุ่มน้ำต่างๆ เพื่อนำมาศึกษาวิเคราะห์สำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำได้ครบในทุกมิติ น้อมนำแนวพระราชดำรัสร่วมบริหารจัดการน้ำทั้งแผ่นดิน กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม